ผู้ชมก็ได้นะครับ วันนี้อยู่ใน แบบ เกม Roblox แบบ Build A Boat กันแล้ว เอา ดึงออกเกมเข้ามาก่อนนะ พอดีว่าติดขัดนิดนึง โอเคเข้าใหม่แล้ว โอเค รอไปนึงครับพอดีนานหน่อย โอเคมาแล้ว วันนี้เราจะมาสอนสร้าง คล้ายๆกับ ไอ้ที่ผมทำไปคลิปแรกนะครับ ให้คุณมีแท่งอันนี้นะครับนี่ แล้วให้คุณมีบล็อกอะไรก็ได้นะ วางไปสองบล็อกแบบนี้ แล้วก็ วาง ฮิตลงไป นี่ฮิตสามารถซื้อได้ที่ช็อป นะฮะ นี่ห้าสิบโก โอเค วางบล็อกไปอีกอันนึงนะ แล้วก็วางแม่เหล็กลงไป ปั๊บปั๊บ อ้าว อ้าว อ๋อถูกแล้วถูกแล้วแบบนี้ ให้คุณมีเก้าอี้ขับเครื่องบิน ใช้นี้ไม่ได้ มันต้องใช้เก้าอี้ขับเครื่องบินแบบนี้ แบบนี้นะ ถ้าคุณมีไขควงก็ดี แต่ถ้าคุณจะกดเดินเรือเลยก็ได้ ให้กด H ให้คุณลบบาร์ที่ออก กด H box แล้วก็ขับ ให้คุณตกกลแม่เหล็กหรือว่ากดตรงมุมที่เป็นเล็งเป้าก็ได้ตรงนี้ กดไป ปั๊บ นี่ เหมือนกันเลยครับ แต่แค่มันจะเร็วกว่านิดนึงนะ โอเค เร็ว มันเร็วกว่าที่ที่ผมฟังไปใน อี พี หนึ่งนะ เร็วมากเลย อุ๊ย พี่อะไรผมหายอ่ะ พี่แล้ว ทำไงดี ผมกลายเป็นคนพิการแล้วคราวนี้ผมเหลือแขนข้างเดียวเองอะ ทำไงดี ต้องเอ้ยเอ้ย ตอนนี้ผมไม่มี ตอนนี้ผมมีเท้าด้วย ยิบ เยอะ ตอนนี้ผมกลายเป็นไฟตามะแล้ว ไฟตามะพิการ เฮ้อ โอเค ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ มันเป็นเรือที่ถ้าเล่นในคอมมันก็ดีนะ ถ้าเล่นในคอมมันจะควบคุมง่ายกว่านี้ แต่พอเล่นในฟับฟับเนี่ย โอเคนะ บาย